สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ AK คาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกระบะตัวลุย จะวิ่งในเมืองก็สบาย จะวิ่งบนป่าบนเขา หรือทางออฟโรดก็สบายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Isuzu D-Max V-Cross นะครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel drive ก็วิ่งในเมืองก็ดีครับ เพราะเป็นเกียร์ออโต้วิ่งทางเที่ยวทางวิบาก หรือว่าไปออกแคมป์ได้สบาย เหมาะสำหรับท่านที่อยากขับสบายในเมืองก็อยากขับ อยากจะออกแคมป์ก็อยากขับนะครับ แล้วมาพร้อมกับราคาอัปเดตใหม่นะ คันนี้เหลือเพียงจาก 699,000 เหลือ 659,000 นะครับ คันนี้ลดกันจุกๆไปเลย 40,000 บาท เป็นไงครับ เสียงชัดเจนภาพชัดนะวันนี้ โอเคอ่ะ เรามาต่อกันเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า All New D-Max แล้วก็คือหน้า All New เนี่ยมันตั้งแต่ปี 2012 แล้ว แต่ตัวนี้เป็น 2017 ก็คือกระจังหน้าไฟหน้าที่เปลี่ยนไป มีลิ้นใต้กันชนนะครับผมก็คือรถจะมีมิติมากขึ้น เฉพาะลิ้นใต้กันชนของเขาก็มีสีมุกอะสีขาวมุก แล้วก็ตัดกับสีเทาเข้มที่เป็นเทาด้าน แล้วก็เป็นเทาเงาด้วยแล้วก็แม้กระทั่งกระจังหน้าเทาเงาก็ยาวไปเป็นคิ้วไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับ Daytime Running หรือว่า Daylight นั่นเอง แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ข้างๆ เอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่แล้วครับผมลักษณะนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งแล้วนะครับผม ก็คือว่าวิ่งในเมืองก็ได้ออกแคมป์ก็ได้ได้หล่อเลยตัวนี้มาเป็นแม็กสองสีนะครับดำเงากับสีแดงนะครับ ตัดกับตัวคาลิปเปอร์สีเหลืองข้างในก็ทำมาสวยๆนะ กระจกมองข้างครอบโครเมียมนะครับผม มีราวหลังคามาให้จากโรงงานเป็นสีเดียวกับชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อราวบันไดข้างลิ้นหน้านะครับผมแล้วก็ท้ายรถจะเป็นสีเดียวกันหมด มือจับโครเมียมจากโรงงานนะครับตัวนี้ลืมบอกไปตัวนี้เป็น keyless นะครับผมเป็น push start ก็เลยไม่มีรูไขกุญแจนั่นเองชุดแต่งบาร์หลังนะครับ บาร์หลังตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับราวหลังคาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเงาราวหลังคาจะเป็นด้านครอบไฟท้ายครับที่มาแต่งมาจากโรงงานตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบฝากระบะท้าย แล้วก็กันชนท้ายที่เป็นสีเดียวกับชุดแต่งก็มาดูกันต่อมาเลยครับ liner ดูที่ liner Isuzu เดิมๆโรงงานครับคันนี้ ใช่ ก็คือ เราลืม เขาเรียกอะไรเสาอากาศครีบฉลาม ภายนอกก็ชุดแต่ง เยอะมากเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง อย่างที่บอกครับว่าเราปรับราคาลงถึง 40,000 บาทลดกันจุกๆไปเลย แต่ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการเข้าศูนย์อะไรเราเข้าศูนย์บริการให้หมดทุกอย่างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เริ่มจาก แผงประตูก่อนเลยแล้วกัน เป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีน้ำตาลนะ แล้วก็จะมีสีทองด้านเป็นแผงประตูซ่อนไว้ก็รายละเอียดหลายอย่างครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น V-Cross Max ใช่ไหม ก็จะมีพิเศษอะไรหลายอย่างมากกว่าเดิม เบาะเป็น2สีครับ สีน้ำตาลกับสีเทาเข้ม พร้อมกับตัวพิมพ์ นูนที่เขียนว่า V-Cross นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวนี้โดยเฉพาะเรามาดูถึงข้างในรถกันบ้างนะครับ ไล่จากฝั่งโน้นเข้ามาดีกว่าโลโก้ V-Cross คอนโซลเป็น two-tone นะครับสองสีตัดกัน push start keyless จอ Isuzu จากโรงงาน ตัวนี้ก็เป็นจอ LED นะครับ เป็น touch screen มี Navigation ให้ ก็คือเป็นมีเนติดรถ มีแผนที่ มี map อะไรพวกนี้ครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าสามารถอัปเดตโปรแกรมที่ศูนย์อีซูซุได้ทั่วประเทศ Air Auto นะครับ เป็น Air Digital Auto ปรับอุณหภูมิได้ตามใจที่เราชอบ ส่วนนี่กุญแจเป็น keyless นะครับ push start ก็คือว่า ใช้งานง่าย แค่พกเข้ามาในรถก็สตาร์ทได้แล้ว เกียร์ automatic นะครับผมตัวนี้พร้อมกับ มีอะไร มีเป็น semi auto ให้เล่นด้วย แล้วก็มี ง่ายๆเลยเขาเรียกปุ่มสวิตช์ 4 wheel drive เนี่ย ก็อันนี้เป็น 4 ไฟฟ้านะครับ เราจอดอยู่เนี่ย เราบิดมาปุ๊บก็กลายเป็น 4 high ได้เลย จะได้ยินเสียงว่ามีสลักเข้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากเป็น 4 low เราก็กดปุ่มแล้วบิดก็กลายเป็น 4 low ครับ เป็น 4 low นี่เขาก็จะตัด traction control ออก เป็นอัตโนมัติตอนนี้ก็คือรถเป็น 4 low แล้ว ถ้าเราอยากจะ ไม่ใช้ละ 4 low วิ่งขึ้นมาถนนดำละปั๊บ ปรับไปขับ 2 เลยก็ได้ ก็จะตัดมา 2 high ใช้งานง่ายครับผมไฟฟ้าก็คือใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูได้ไม่มีปัญหานะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นอย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้เราปรับราคารถกันจุกๆเลยดูเลย จาก 699,000 เหลือ 659,000 บาทนะครับ และรถเราไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ทางร้านเราและที่สำคัญรถคันนี้เป็นมือเดียว รถมือเดียวสวยๆนะครับ V-Cross 4 Wheel วันนี้ได้ V-Cross Max ด้วย แล้วก็ ถ้าถามกันว่าทำไมถึง ปรับราคาลงขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้เรา อยากจะให้ลูกค้า คือไงครับได้รถสวยๆ ดีๆ ถูกๆ เหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ผ่านไตรมาสที่ 2 ไปแล้ว ก็ วันนี้นะครับเราก็ขอฝากไว้ด้วยเกี่ยวกับ สถาบันการเงินทุกสถาบันรถคันนี้เราจัดได้ทุกสถาบันการเงินนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าทุกอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัยที่มี หน้าที่การงานชัดเจนนะ แล้วก็มีประวัติผ่อนก็ยิ่งจัดเต็มได้เลย ไม่ต้องห่วง ขอแค่ไม่ติดบูโรก็ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้เพราะว่าเราลงราคามาขนาดนี้ยอดจัดท่วมๆแน่นอนไม่ต้องห่วง พูดถึงประโยชน์ใช้สอยพูดถึงการใช้งานของรถทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้แล้วกันนอกรถอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องกันนะครับ ก็คือว่าถ้าณตอนนี้ โฉมนี้รุ่นนี้ ถ้าซื้อเป็นมือหนึ่งก็ตัวนี้ก็คือท็อปสุดแหละ ท็อปสุดออโต้ 4 wheel เป็นตัว V-Cross ด้วย ตอนนี้ราคามือหนึ่งนะปัจจุบันแต่ก็ไม่ใช่โฉมเดียวกันนะครับ แต่ราคาปัจจุบันมือหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือ1,200,000 แล้วก็ 1,247,000 บาท นี่ราคาณปัจจุบันเลย ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับคันนี้ถ้าถามราคา 649,000 ครึ่งนึงอ่ะรถปี 2017 ผ่านไป 6 ปี เราซื้อในราคาแค่ครึ่งเดียว ก็คุ้มๆนะครับ ก็ฝากร้าน AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นด้วยนะครับ ก็คือ ถ้ามาจากทางเซ็นทรัลเฟสติวัลข้ามมาสองไฟแดงซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจาก ฝากเพจของเราด้วยแล้วกัน รับซื้อขายรถทั่วภาคเหนือนะครับ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ Facebook ก็จะเป็น AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้น Instagram YouTube TikTok นะครับ ก็เป็น AK Car หน้าปิ้นนะครับ Line แอดจะเป็น CNX @CNX_usecar แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามหน้าเว็บได้เลย ฝากแอปพลิเคชันส่งเสริมการขายไม่ว่าจะเป็นขายดีวันทุคาชอบรถหรือว่าอะไรก็ตาม ถ้ายังไงติดตามเราได้นะครับ ถ้าไม่ทันใจเข้ามาโทรมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์หน้าเว็บไซต์ หน้าเพจตลอด 24 ชั่วโมง ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะครับ เราลดราคากันจุกๆเลย 659,000 บาทเป็น V-Cross 2017 3.0 Highlander นะครับผมตัวนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ